ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ กับพิธีเปิดนะคะ การจัดงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี 2568 ตรงนี้เองค่ะเป็นงานที่รวบรวมและก็เผยแผ่ความก้าวหน้าด้านการเกษตรให้กับผู้ที่สนใจ ได้ศึกษาต่อยอดความรู้ค่ะ โดยมือนี้นะคะเป็นมือแรกของการจัดกิจกรรมนะคะ บรรยากาศสิเป็นจังใดนะคะ ตอนนี้นะคะมีการรายงานจากผู้สื่อข่าวของเฮาค่ะ คุณอธิณัฏฐ์ ไชยวงค์
คุณผู้ชมครับนี่คือจุดเช็คอินของงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี 2568 นะครับซึ่งผู้มาเข้าร่วมงานนะครับเป้าหมายสำคัญครับก็คือการมาดูเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับสิ่งแปลกใหม่นะครับจากหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชนครับซึ่งปีนี้ครับทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับได้มีการจัดงานนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่านวัตกรรมเกษตรเพิ่มมูลค่าเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ ครับโดยจุดแรกนะครับที่คุณผู้ชมต้องมาเช็คอินเลยนะครับก็คือแปลงสาธิตทางการเกษตรครับซึ่งจุดนี้นะครับที่คุณผู้ชมจะเห็นนะครับก็จะมีในส่วนของกังหันลมขนาดใหญ่นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของงานใครมาที่จุดนี้นะครับก็จะพบกับกังหันลมขนาดยักษ์เป็นจุดแรกครับแล้วก็ด้านหลังของกังหันลมขนาดยักษ์นะครับก็จะพบกับแปลงดอกไม้ทั้งดอกดาวกระจายสีชมพูนะครับที่มีความสดสีสันสดใสนะครับตอบรับกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นี้นะครับซึ่ง คุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะเดินลงเข้าไปนะครับยังแปลงทางการเกษตรจุดนี้นะครับในส่วนของแปลงของดอกดาวกระจายสีชมพูได้นะครับและข้างเคียงกันครับคุณผู้ชมครับ ของดอกดาวกระจายสีชมพูนะครับก็ยังมีแปลงดอกทานตะวันครับซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับที่มีความสีเหลืองสีสันสดใสนะครับ คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับ ครับก็ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีบริเวณใกล้เคียงนะครับกับแปลงทางการเกษตรนะครับก็ยังมีในส่วนของ จุดซุ้มสาธิตนะครับการปลูกบวบยักษ์นะครับฟักทองและก็มะเขือเทศไฮโดรโปนิกสายพันธุ์นะครับซึ่งพัฒนาโดยอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับอุบลราชธานีซึ่งคณาจารย์หลายท่านนะครับก็ได้มีการมานำเสนอนะครับซึ่งเป็นผลงานที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ กิจกรรมจากน้องนักศึกษานะครับบูธนิทรรศการต่างๆนะครับจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจากหลากหลายภาควิชาด้วยกันนะครับ ครับส่วนนิทรรศการนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นนิทรรศการให้ความรู้นะครับของหน่วยงานภาครัฐ ต่างๆนะครับซึ่งจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นจุด ที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรครับก็ได้มีการนำเสนอผลงานนะครับที่ได้มีการส่งเสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือการนำเสนอการปลูกกล้วยหอมทองครับเพื่อส่งออกประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงนะครับโดยปัจจุบันมีการปลูกอยู่ในพื้นที่กว่า 1,400 ไร่ในพื้นที่ของอำเภอเดชอุดมครับซึ่งปัจจุบันนะครับมีการให้ข้อมูลว่าสามารถส่งออกตลาดญี่ปุ่นนะครับ ที่มีความต้องการนะครับที่จะได้กล้วยหอมทองนะครับอยู่ที่ 1.2 ล้านตันต่อปีนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมของทางหน่วยงานภาครัฐที่ได้เข้าไปส่งเสริมให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งนะครับก็มี ผลผลิตนะครับ หลายประเภทด้วยกันนะครับในจุดของบูธของกรมส่งเสริมการเกษตรครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ คุณผู้ชมครับไปอีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นในจุดของกรมการข้าวครับซึ่งในครั้งนี้ครับกรมการข้าวนะครับได้มีการนำเสนอผลงานหลากหลายแนวคิดหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันครับ ซึ่งมาในคอนเซปต์นวัตกรรมกรมขอไปครับนวัตกรรมข้าวเพื่อมูลค่าเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับซึ่งในครั้งนี้นะครับกรมการข้าวนะครับได้มีการมานำเสนอแนวคิดในเรื่องของการรวมตัวกันตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขอไปครับรวมกันตั้งศูนย์ข้าวชุมชนนะครับเพื่อเป็นรากฐานสำคัญรองรับการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวให้เกิดความยั่งยืนนะครับโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ทางนี้ครับได้ส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับไว้ใช้เองเพื่อลดต้นทุนในการเพาะปลูกนี่ก็คือผลงานนะครับของหน่วยงานนะครับในพื้นที่นะครับที่ได้มีการส่งเสริมนะครับในจุดของคุณสุมนมุกมณีนะครับก็เป็นหนึ่งเกษตรกรนะครับที่ทางหน่วยงานได้มีการส่งเสริมนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายครับ อีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับใกล้เคียงกันนะครับในจุดของกรมการข้าวนะครับก็คือ ในจุดของการกิจกรรมนะครับ การมอบ โฉนดที่ดิน เพื่อการเกษตรนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับมีการให้ข้อมูลว่าวันนี้นะครับจะมีเกษตรกรชาวอำเภอเดชอุดมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับจำนวน 50 รายนะครับมารับมอบนะครับโฉนดเพื่อการเกษตรซึ่งได้รับเกียรตินะครับจากรัฐมนตรีขอไปครับจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนี่ก็เป็นภาพของเจ้าหน้าที่นะครับที่มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับในการมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการมอบเอกสารนะครับโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งเป็นนโยบายของทางหน่วยงานนะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในการที่จะยกระดับนะครับ ที่จะยกระดับ ในส่วนของสปก.นะครับที่ดินสปก. 4-01 นะครับ ให้เป็น โฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับ ซึ่งโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับก็จะมีการยกระดับก็คือในเรื่องของการให้ประชาชนเกษตรกรนะครับสามารถนำไป เข้าสู่ในระบบของสินเชื่อนะครับเพื่อต่อยอดในเรื่องของการนำเงินมานะครับเพื่อ สร้างรายได้ให้กับในส่วนของเกษตรกรเองครับนี่ก็คือภาพที่ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับอยู่ในส่วนของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับบางส่วนของงานเกษตรอีสานใต้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ครับคุณผู้ชมจะเข้าสู่พิธีเปิดโดยได้รับเกียรตินะครับจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสำหรับผู้สนใจครับที่อยากที่จะมางานเกษตรอีสานใต้นะครับซึ่งมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะครับเวทีเสวนานะครับซึ่งก็สามารถเข้ามาร่วมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 และ ต่อจากนี้ครับสามารถติดตามการถ่ายทอดพิธีเปิดนะครับทาง Facebook Fanpage NBTUBON ได้อีกเช่นกันครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ